วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ซอย ยี่สิบเก้า หรือซอยเลิศศิริ หมู่ สี่ ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายชัยวัฒน์ อินเลิศ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และคณะกรรมการติดตามผลงบประมาณประจำปี ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการซ่อมแซมถนน สี่ แห่งในพื้นที่ โดยนายชัยวัฒน์ อินเลิศ ประธานสภา คณะกรรมการติดตามผลงบประมาณประจำปีขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ให้ลงพื้นที่ติดตามโครงการถนนซอยสุขสิริหมู่ สี่ ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หรือชาวบ้านเรียกว่าซอยไส้แตก และซอย ยี่สิบเก้า ตำบลบึงบอน อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี โดยสำรวจและตรวจสอบเนื่องจากมีการดำเนินการก่อสร้างมาประมาณหนึ่งปีแล้ว พื้นที่ผิวจราจรได้รับความเสียหาย คณะกรรมการจึงมีมติให้ทางผู้รับเหมาเข้ามาซ่อมแซม เพื่อให้ผิวจราจรมีสภาพสมบูรณ์เหมือนตอนที่ส่งงาน เมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าผู้รับเหมานำเพียงหินคลุกมาลงไว้เฉยๆ โดยไม่มีการใช้ยางแอสลัน จึงมีมติให้ผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมอีกครั้ง เพื่อคืนผิวจราจรเหมือนเดิม โดยได้ประสานนายสำเนียงบุญนะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบอน และนายสุริยาธรรมสารา สมาชิกสภาจังหวัดเขตหนึ่งหนองเสือ รวมถึงคณะกรรมการทุกท่านได้ลงพื้นที่ สี่ แห่งที่อยู่ในระหว่างดำเนินการ หากทางผู้รับจ้างได้ดำเนินการไม่ได้มาตรฐาน ทางผู้รับจ้างซึ่งจะมีเงินประกันอยู่กับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเมื่อสองปี ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีต้องยึดเงินประกันเพื่อให้รายอื่นมาดำเนินการซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแทน ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้มีนโยบายพัฒนาจังหวัดปทุมธานี และมีคณะกรรมการติดตามงบประมาณโครงการต่างๆ ตรวจสอบอย่างละเอียดไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายและเดือดร้อน เพื่อให้การทำงานได้มาตรฐานตามแบบวิศวกรรมโยธาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีต่อไป
คณะกรรมการก็ได้มีมติให้ทางผู้รับจ้างนะครับเข้ามาซ่อมแซมนะครับทำให้พื้นผิวจราจรนั้นมีสภาพสมบูรณ์เหมือนเหมือนตอนที่ส่งงานไปตอนแรกนะครับแต่ผู้รับจ้างนั้นนำหินคลุกมาลงไปเฉยๆนะครับซึ่งไม่ได้เอายางมาปูนะครับทำให้ผิวจราจรเหมือนเดิมนะครับจึงมีมติให้ผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการ ซ่อมแซมอีกนะครับเพื่อคืนพื้นผิวจราจรให้เหมือนเดิมนะครับและก็ได้ประสานกับท่านนายกสำเนียงบุญนะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงบอนนะครับและก็ท่านสจสุริยาธรรมธารานะครับสจเขตอำเภอหนองเสือและคณะกรรมการทุกท่านได้ลงมาตรวจสอบนะครับวันสี่จุดนะครับครับมี ทางผู้รับจ้างนั้นจะมีเงินประกันอยู่กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับสองปีนะครับถ้าทำแล้วไม่ได้มาตรฐานทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีต้องยึดเงินประกันครับเพื่อที่จะเอาไป ทำดำเนินการให้รายอื่นมาดำเนินการซ่อมแซมให้เป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์เหมือนเดิมครับครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับซึ่งนำโดยท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับมีนโยบายนะครับ ทำนะครับพัฒนาจังหวัดปทุมธานีและยังมีคณะกรรมการนะครับติดตามนะครับงบประมาณและโครงการต่างๆนะครับตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับไม่ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับความเสียหายและเดือดร้อนนะครับทั้งจังหวัดปทุมธานีนะครับมีคณะกรรมการหลายชุดนะครับซึ่งคณะกรรมการชุดที่สำคัญก็คือชุดคณะกรรมการติดตามผลงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับซึ่งกำลังออกตรวจสอบกันอยู่ขณะนี้นะครับเพื่อให้นะครับ การทำงานนั้นได้มาตรฐานนะครับตามแบบวิศวกรรมโยธาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีครับ